ส่วนที่กินได้แหละนะ
นั่นสินะ
เอ๊ะ น่าเสียดายออก
พี่ทูนหัวฝาก
ถ้างั้นเอาใส่ item box ของผมไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะดีเหรอ
ถ้าประมาณนี้น่าจะใส่ได้นะครับ <laughs> ใช้ setting แบบนี้แล้วกัน
ผู้ชายของเธอช่างเก่งจริง
วันนี้เรากินมื้อเย็นเร็วขึ้นหน่อยนะครับ
เย้ จะครบสามดาวแล้ว
ขนมปังนั่นอีกไหมนะ
คุณกำลังพูดจา
วันนี้เรามีเมนูอื่นด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทูนหัวแล้วก็คนสูงด้วยนะ
8,000 ล้าน ขอแสดงความยินดีกับ
ดูการ์ตูนเป็นเพื่อนหนูไหม
มองแล้วมันรู้สึกเขินๆนะครับ ช่วยนั่งรอตรงนั้นจนกว่าจะทำเสร็จได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีทาง
จริงๆก็แค่ไม่อยากให้เห็นของที่ซื้อมาจากเน็ตซุป
วันนี้พวกพี่ไม่ได้มาฟังหนูร้องเพลงนะ
ก่อนอื่น
จะคิดถึงหนูไหม
ผัดเบคอน
ทำอาหาร
แครอทและมันฝรั่งที่ซื้อมาในราคาถูก โอ้แล้วก็ใส่ไส้กรอกด้วย
ดูได้ไหม ดูการ์ตูน
เสร็จแล้วมอโตเฟอร์
ใส่ไส้กรอกต่างโลกเสิร์ฟพร้อมขนมปัง
ระวังร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซุปงั้นเหรอคะ
มอโตเฟอร์ครับ เป็นอาหารที่ใส่ของหลาย ๆ อย่าง เช่นผักกับไส้กรอกลงไปต้มนะ
ทาน
ของขวัญสวยงามมากใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ถูก
ไม่ถูกปากงั้นเหรอครับ
หรือว่าไม่ได้เอามา
คุณมุกดามุกดาจะไปให้ตองอีกไหมครับ
โกงนี่ ฉันเองก็ขอเติมด้วย
ถ้ายังเหลืออยู่แล้วก็
เอ๊ะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะอาหารที่เรากินระหว่างเดินทางส่วนใหญ่ จะมีแต่เนื้อแห้งๆกับขนมปังแข็งๆนี่เนอะ
พอได้กินของอุ่นๆแบบนี้แล้วรู้สึกผ่อนคลายจัง
เห็นไหมอ่ะ หรือว่าเอามา
ดีจังเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารมื้อนี้หรือเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเบาหวิวขึ้นมาเลยส่วนฉันรู้สึกเหมือนว่าความเหนื่อยที่สะสมอยู่มันหายไปหมดเลย
ดีจังเลยนะครับ
พี่เบสสวัสดีค่ะ
อ๋อ
หนูประมาณขึ้นอะไรประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ
ไปเลยฮะแต่เราไม่ได้ใส่ของแบบนั้นลงไปเลยนะ
พี่เบสทำอะไรอยู่
อาหารอร่อยมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปมากเท่านั้น
ลองตรวจสอบดูสักหน่อยแล้วกัน
พลังกาย 135บวก27พลังเวท 64บวก2
จู่ๆเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอครับ
แค่สำลักนิดหน่อยนะครับแต่พารามิเตอร์นี่มันอะไรนะ เป็นเพราะกินอาหารของเราเข้าไปงั้นเหรอ
ที่ทำด้วยวัตถุดิบจากต่างโลกเพิ่มพลังกายประมาณ 20%เป็นเวลา1ชั่วโมงไส้กรอกต่างโลกเพิ่มพลังเวทประมาณ 2%เป็นเวลา10
นาทีแล้วไอ้นี่
ขอบคุณค่ะพี่เบส
ใช่หรือไงกัน
พี่เบสชื่ออะไรโอ้ยพี่เบสทำอะไรอยู่
โลกนี่นะแต่กินเข้าไปก็ทำให้พลังกายกับพลังเวทเพิ่มขึ้นแล้ว
อ้าวพี่แม็กไปแล้วเหรอ
ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็มีหวังเราซวยแน่ๆเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า